สวัสดีครับช่างหนึ่งครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจร้านเปลี่ยนทรงเสื้อผ้าช่างหนึ่งออนไลน์ครับช่างหนึ่งจะมาแก้ทรง levi 3ตัวมีทั้งขยายมีทั้งเก็บเข้ามีทั้งตัดต่อไปขาย reset ทรงใหม่ทั้งตัวก็มีนะครับติดตามชมผลงานของช่างหนึ่ง ว่ามีรุ่นไหนบ้างนี่จริงเดี๋ยวบอกก่อนมี levi 501 levi 501 ZXX แล้วก็มี levi 511 นะครับติดตามชมผลงานของช่างหนึ่งครับ ครับช่างหนึ่ง ได้คุยงานลูกค้าจากกรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็ มีงาน ตัวนี้จะมีการขยาย2ตัวนะครับแล้วก็ เก็บเข้า reset ทรงใหม่ทั้งตัวอีก1ตัวนะครับก็ตัวนี้มาถึงช่างหนึ่งก็ทำการ reset ทรงใหม่เนาะตัวนี้มีเอวมันหลวมว่างั้นเถอะช่างหนึ่งก็จะเก็บเข้าให้นะครับมีการตัดต่อปลายขาด้วยเนาะ คุยสเปคกันเสร็จเรียบร้อยแล้วช่างหนึ่งก็ทำการ คำนวณนะครับ มีการตัดต่อลูกค้ากรุงเทพมหานครนะครับส่งมา3ตัวเนาะ levi 511 levi 501 แล้วก็ levi 501 ZXX นะครับตัวนี้ การแก้ทรงรื้อทรงใหม่นะครับช่างหนึ่งก็รื้ออย่างที่เห็น ลูกค้าสนใจนะสามารถโทรเข้ามาสอบถามช่างหนึ่งได้ 081-397-7955 ช่างหนึ่งเป็นเบอร์โทรส่วนตัวช่างหนึ่งนะครับสามารถแอดไลน์ได้แล้วก็สามารถ ส่งรูปนะส่งไฟล์ข้อมูลอะไรต่างๆเข้ามาให้ช่างหนึ่งดูได้แล้วก็สามารถคุยราคาค่าบริการกับช่างหนึ่งได้นะครับแต่ ขั้นแรกก็คือช่างหนึ่งจะต้องมี โจทย์ก่อนเนาะว่าลูกค้าทำอะไรบ้างตัวนั้นเสื้อตัวนั้นกางเกงตัวนั้นทำอะไรบ้างนั่นเองพอได้โจทย์แล้วได้ข้อมูลแล้วช่างหนึ่งก็จะทำการประเมินราคา ค่าบริการให้นะครับลูกค้าสามารถติดต่อเข้ามาได้ตลอดเลยนะครับ ร้านช่างหนึ่งอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับมีลูกค้าจากจังหวัดโคราชก็นึก ไปชมรีวิวของช่างหนึ่งในช่อง YouTube นี่แหละแล้วเสร็จก็เจอว่าอ๋อร้านช่างหนึ่งอยู่สุราษฎร์เหรอคะอ๋อใช่ครับนึกว่าอยู่โคราชคือที่ลูกค้าชมอยู่นั่นก็คือลูกค้าโคราชนั่นแหละส่งมาแก้ไขกับช่างหนึ่งนะครับเนี่ยคือก็เลยมีรีวิวเกิดขึ้นนั่นเองก็คือรีวิวเกิดจากงานจริงๆนะครับที่ลูกค้าเข้ามาใช้บริการนั่นเองนะครับรีวิวของช่างหนึ่งคือรีวิว ให้ลูกค้าชมว่าขั้นตอนการทำงานของช่างหนึ่งโดยประมาณนะครับโดยสังเขปว่าทำงานอย่างไรนะครับไม่ใช่รีวิวการสอนนะครับมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเข้าใจผิดว่าช่างหนึ่งอาจจะเป็นรีวิวการสอนแก้ทรงไม่ใช่นะครับเป็นรีวิวการ ก็ให้ลูกค้าชมนะว่างานของช่างหนึ่งทำยังไงว่า มันออกมาเป็นยังไงไงก็คือเวลาลูกค้าเข้ามาตัดสินใจเข้ามาใช้บริการก็ มีความมั่นอกมั่นใจขึ้นนั่นเองนะครับมีให้ชมกันนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดลูกค้าด่วนๆสามารถโทรเข้ามาสอบถามช่างหนึ่งได้ขี้เกียจพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยโทรมาได้ช่างหนึ่งก็รับสายถ้าเห็นนะนี่ตะเข็บเป็นยังไงนี่คืองานสไตล์ของช่างหนึ่งเนาะช่างหนึ่งก็ทำงานแบบนี้นี่ เสร็จเรียบร้อยเห็นไหมไม่สังเกตไม่รู้นะครับว่ามีการแก้ทรงเกิดขึ้นนี่คืองานสไตล์ของช่างหนึ่งเนาะนี่ตะเข็บแจ่มๆเลย อันนี้ตัดต่อปลายขาครับ ช่างหนึ่งจะเน้นตะเข็บคมๆให้นะ จัดให้หล่อๆทุกคนครับ มีการทุบการต่อยนะครับเพื่อให้เข้าความลงตัวเนาะตามสไตล์งานของช่างหนึ่ง จัดไปครับ ช่างหนึ่งทำงานทุกวันไม่มีวันหยุดราชการแต่ว่า ช่วงรอยต่อของปีขอหยุดสัก2 วันแต่ก็ยังหอบงานไปทำที่บ้านเนาะเพราะว่าปีนี้โควิดก็ไปไหนไม่ได้ก็ทำงานต่อที่บ้านนั่นเองก็หาอะไรทำทานอร่อยๆทานกันอะไรประมาณนี้เสร็จเรียบร้อยก็ทำงานต่อได้ สบายๆชิวๆครับ เป็นไงตัดต่อตะเข็บแจ่มไหมแจ่ม โอ้มันคืองานศิลปะครับผม เสร็จเรียบร้อย งานแก้ทรง ทรงช่างหนึ่งก็ไล่ให้ใหม่นะครับล้มตะเข็บในด้วย ทั้งเก็บทั้งในทั้งนอกว่างั้นเถอะ กำลังลุยงานอยู่นะครับลูกค้าใจเย็นๆนิดนึงนะ เดี๋ยวจัดให้เต็มๆทุกคนเลยครับคุณลูกค้าครับผมไม่ตัดต่อ เนี่ยเสร็จสดๆร้อนๆเลยนะเนี่ย นี่ตะเข็บแจ่มๆเลย นี่คืองานสไตล์ช่างหนึ่ง อันนี้ริมแดงเหมือนเดิมไปต่อ จากนี้ไปก็คืองานขยายออกนะครับประมาณ2 นิ้วเนาะ นั่นแหละ เป็น levi 501zxx นะครับ นี่ช่างหนึ่งก็เก็บงานให้นะแล้วก็ประกอบนะครับ ตามสไตล์งานนี่ไงขยายออกแล้วเนื้อผ้านี่คือเป็นผ้าของกางเกงตัวนี้เลยนะครับก็ตัดตรงปลายออกเนาะเพราะว่าความยาวตัดด้วยก็เลยมีเนื้อผ้าเพื่อมาประกอบเพื่อการขยายออกนั่นเองนะครับ เวลาผอมลงนะ สามารถเก็บเข้าเท่าเดิม นะครับก็ไม่มีอะไรเสียหายเลย นะครับ นี่คืองานสไตล์ของช่างหนึ่งนะครับเวลาอ้วนขึ้น ก็ขยายได้ นี่คืองานของช่างหนึ่งผอมลงเก็บเข้าเหมือนเดิมได้นะนี่คือล้มตะเข็บด้านในด้วย งานตัวนี้ก็ค่อนข้างจะเยอะขึ้นอีกสักหน่อยเขามีการระเบิดไซส์นี่คือตัวตะเข็บด้านในนะช่างหนึ่งล้มให้ใหม่หมดเลยนะ เพราะว่ามันจะต้องทำด้านทั้งด้านในด้านนอก แล้วก็พวกไอ้ริมแดงที่ลูกค้ารักและห่วงมากยังอยู่เหมือนเดิมครับ เวลาลูกค้าไปใส่หรือว่าจะพับเนี่ยมันก็ยังมีริมแดงอยู่ด้านใน และพร้อมตัดต่อด้วย นะส่วนที่ช่างหนึ่งตัดก็คือเอาไปดามตรงที่สะโพกเนาะ เสร็จเรียบร้อยช่างหนึ่งก็จะติดหูติดอะไรที่สมควรอยู่ก็ให้มันสมควรอยู่เนาะ หูบ้าง ป้ายบ้างอะไรเงี้ย ให้มันลงตัว ไปเรื่อยๆครับงานสไตล์ของช่างหนึ่งครับ ตัวนี้ก็เย็บป้ายหนังนะครับ ถ้าป้ายหนังช่างหนึ่งจะเปลี่ยนสีจักรเนาะ เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อย3ตัวเลย ตัวนี้แก้ทรง ตัดต่อตัวนี้ระเบิดไซส์ตัดต่อ levi 501 levi 501 ZX และ levi 511 ครับ3ตัวครับลูกค้าจากกรุงเทพมหานคร เสร็จเรียบร้อยรอทุกตัว
เรียบร้อยครับงานแก้ทรงกางเกงยีนรีวายลูกค้าจากกรุงเทพมหานคร3ตัวนะครับมีระเบิดไซส์แล้วก็เก็บเข้าด้วยนะครับทั้ง3ตัวเสร็จเรียบร้อยพร้อมส่งงานส่งท้ายปีเลยนะครับช่างหนึ่งจัดให้หล่อๆเลยนะครับรอรับกางเกงได้เลยนะครับขอบคุณมากครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับสุขภาพดีร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ